สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมค้าจากช่องโคล่าคลาสนะครับวันนี้เราจะไปดูวิธีการซื้อลูกกระสุนธาตุต่างๆกันนะซึ่งก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ยังไม่รู้ว่าต้องไปซื้อกระสุนที่ไหนบ้างนะ
เติมเกม Lineage 2 Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE และยังมีบริการเติมเกม MMORPG เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสมลดสูงสุด 25%เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
อันดับแรกก็ให้เพื่อนๆมาที่เมืองพอนเทล่านะครับแล้วก็มาตรงกลางเมืองพอนเลยก็จะเจอกับน้ำพุนะครับเสร็จแล้วก็เดินออกมาทางซ้ายนะ เราก็จะเจอกับไอ้ตู้น้ำตู้นี้นะครับก็คือตู้ซื้อกระสุนนั่นแหละก็จะมีกระสุนนะครับทุกชนิดเลยนะครับของปืนกระสุนอันแรกนะครับจะเป็น Slug Bullet ซึ่งเป็นกระสุนที่เพื่อนๆต้องใช้กับปืนลูกซองนะครับ เมื่อเพื่อนๆมีไอตัวกระสุนเนี้ยเพื่อนๆก็จะสามารถใช้ skill นี้ได้นะครับ Slug Shot นะกับปืนลูกซองเท่านั้นนะครับอันที่2นะครับจะเป็น Full Metal Jacket นะครับก็จะเป็นกระสุนของปืนไรเฟิลนะครับเมื่อเพื่อนๆมีกระสุนชนิดนี้นะครับเพื่อนๆสามารถใช้ skill Mass Spiral ได้นะครับก็คือ skill นี้นั่นเองนะส่วนกระสุนอันนี้นะครับจะเป็น Shooting Mine เพื่อนๆสามารถจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆใช้กับอาวุธประเภทปืนใหญ่เท่านั้นนะครับมันก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับสามารถใช้ skill Howling Mine ได้นะครับต่อมาเป็นกระสุนของ Dragon Tail Missile นะครับอันนี้เพื่อนๆก็ต้องใช้กับปืนใหญ่เท่านั้นเหมือนกันนะครับอธิบายง่ายๆก็คือเพื่อนๆต้องมีกระสุนพวกนี้นะครับอยู่เพื่อนๆจึงจะสามารถใช้ skill ต่างๆของ Rebellion ได้นะครับ Special Alloy Trap อันนี้ก็เป็น trap นะครับที่เพื่อนๆจะต้องมีแล้วเพื่อนๆก็จะสามารถใช้ skill Binding Trap ได้นะครับต้องบอกเลยว่า skill นี้สามารถใช้โจมตีบอสได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งมันจะลดเลือดบอสนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อมาก็จะเป็นกระสุนธรรมดานะครับ bullet ธรรมดาเลยเป็นแบบไร้ธาตุนะครับพลังโจมตีจะอยู่ที่ 25 Silver Bullet นะครับก็จะเป็นลูกกระสุนธาตุ Holy นะครับพลังโจมตีอยู่ที่ 15 เหมือนกันนะครับน้ำหนักก็ 0.1 ซึ่งตอนเป็น Gunslinger เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถใช้กระสุน 2 ชนิดนี้ได้นะ Bloody Bullet นะครับเมื่อเราใช้กระสุนชนิดนี้นะครับจะสามารถทำให้ศัตรูมีโอกาสติดสถานะ Bleeding ได้นะครับหรือว่าสถานะเลือดไหลนั่นเองนะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกระสุนนะครับที่มันเป็นชนิด Ammo Bullet กันบ้างนะครับก็จะมีหลายธาตุเลยนะครับอันแรกก็จะเป็นลูกกระสุนแบบไร้ธาตุนะครับอันนี้พลังโจมตีจะอยู่ที่ 50 นะแต่เพื่อนๆจะสามารถใช้กระสุน Ammo Bullet ได้เนี่ยเพื่อนๆต้องมีเลเวลที่เลเวล100ก่อนนะเพื่อนๆถึงจะใช้งานได้นะครับอันนี้ก็เป็นกระสุนไฟนะครับกระสุนน้ำกระสุนลมแล้วก็กระสุนดินส่วนนี้ก็จะเป็น Ammo Purify Bullet นะครับเป็นกระสุนธาตุ Holy ส่วนอันข้างล่างเนี่ยจะเป็นกระสุนธาตุนะครับที่เพื่อนๆจะสามารถใช้ได้แบบไม่ได้ fix level นะก็นี้ก็เป็นธาตุไฟนะครับธาตุลม ธาตุพิษกระสุนธาตุ Shadow ธาตุน้ำนะครับก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับกระสุนธาตุของอาชีพ Rebel และผมมีกิจกรรมดีๆมาบอกเพื่อนๆนะครับใครที่เติมเกมผ่าน Richman Shop นะครับเพื่อนๆสามารถลุ้นรับ Nintendo Switch ได้ด้วยนะครับ
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย
และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ